สวัสดีครับผมหมีเมืองสุพรรณนะครับ วันนี้ ไม่ได้มารีวิวขายสินค้านะแต่จะมาพูด ถึงออของมงคล ที่ น่าสะสมเก็บไว้นะครับ โดยเฉพาะ อของมงคลเนี่ยผมก็เป็นคนชอบสะสมนะพอดีมามาเจอของมงคล ชนิดหนึ่งนะฮะ ที่ จังหวัดอ่างทองเนี่ยได้ได้ทำขึ้น นะคือเหรียญเจ้าพ่อกวนอูผมจะบอกว่าเหรียญเจ้าพ่อกวนอูที่สร้างปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะ นะครับ มีหลายรุ่นมากเลยที่ที่น่าสะสมแต่ผมจะ ชอบเฉพาะเจาะจงที่เป็นรุ่นที่ เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับเป็นรุ่นที่เป็นเนื้อทองแดงทั้งหมดทางหลักวิทยาศาสตร์ด้วย เนื้อทองแดงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นรุ่นทองแดงซาตินรุ่น ทองแดงผิวไฟหรือเป็นทองแดงลมมันปูอะไรต่างๆเนี่ย รุ่นนี้ต่อไปได้รับความนิยมหลังจากที่ผมโพสต์คลิปนี้ออกไปอย่างแน่นอนเลยนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า ทองแดงเนี่ยนะ มันสามารถที่จะ ทำลายเชื้อไวรัส ทำลายเชื้อโรคจุลินทรีย์แบคทีเรียโดยเฉพาะเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะมันมันสามารถที่จะไปทำลาย เชื้อ ไวรัสได้จริงๆมันมีงานวิจัยอยู่ นะก่อนอื่นที่จะเล่าถึงงานวิจัยจะเล่าให้ฟังว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็สงสัยกันว่าเอ๊ะทำไมช่วงโรคอหิวากำลังระบาดแล้วคนที่อยู่ในเหมืองทองแดงกับบ้านที่ทำสร้าง มีลูกบิดมีราวบันไดด้วยทองแดงทำไมไม่เป็นโรคอหิวาไม่เป็นไร เขาก็เลยเกิดความสงสัยกันเมื่อเกิดความสงสัยปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยมีการศึกษาค้นคว้าวิจัยกันว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำทำไมถึงไม่ไม่เป็นอะไร ก็ปี สองพันสิบห้า เนี่ยนะที่เกาหลี เกาหลีเนี่ยได้มีการ วิจัยนะว่าทำไม ทองแดงมันถึง ทำลายเชื้อโรคได้นะครับก็ มี อาจารย์ท่านหนึ่งนะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเกี่ยวกับ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องของ วิทยาศาสตร์นะฮะ อาจารย์ออสนะอาจารย์ออสได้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 อธิบายไว้นะครับว่า จริงๆแล้วมันเกิดจากปฏิกิริยาเขาเรียกว่าในทองแดงเนี่ยในตัวของมันเองนะมันมีจะมีประจุพลังงานที่สะสมอยู่ในตัวของมันเองแล้วมันสามารถที่จะเหนี่ยวนำทำให้เกิดปฏิกิริยาเขาเรียกว่าออกซิเดชัน ได้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นใน ในเหรียญเนื้อทองแดงเนี่ยอันนี้ไม่ได้พูดถึงพุทธคุณนะพูดถึงตามหลักวิทยาศาสตร์เลยเพราะฉะนั้นเหรียญทองแดงเนี่ยเมื่อเชื้อไวรัสหรือเชื้อจุลินทรีย์หรือเชื้ออะไรก็ตามเนี่ยมันเข้ามาใกล้อยู่ในรัศมีเราเนี่ยนะ ตัว ทองแดงเนี่ยก็จะปล่อยประจุออกไปเกิดกระบวนการเหนี่ยวนำออกซิเดชันไปทำลาย เซลล์ของเจ้าไวรัสหรือเซลล์ของเชื้อโรคต่างๆเนี่ยให้มันเปิดขึ้นเมื่อเปิดขึ้นปุ๊บมันก็จะพิการมันจะง่อยเปี้ยเสียขาและในที่สุดแล้วมันก็ตายตายไปนะครับมีงานวิจัยนะฮะงานวิจัย ในปี สองพันสิบห้า เนี่ยในวารสาร ที่น่าจะเป็นงานวิจัยของเกาหลีนะครับวิจัยเลยว่า เราใช้ โลหะที่เป็นทองแดงประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ แล้วก็ <coughs> เอามาเอามาวางใกล้ๆกับ ที่ เชื้อโรคเพาะเชื้ออะไรจานเพาะเชื้อเนี่ยนะปรากฏว่าเขามีการทดลองทั้งทองแดงสแตนเลสทองเหลืองเพราะว่าทองแดงเนี่ยเป็นโลหะที่มี การมีความเซนซิทีฟค่อนข้างสูงแล้วก็สามารถปล่อยประจุเนี่ย ทำให้เชื้อโรคเนี่ยตายภายตายภายในสอง นาทีครึ่ง อันนี้คือเป็นเหตุผลตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นกลับมาถึงเรื่องของเหรียญ เจ้าพ่อกวนอู รุ่นนี้ที่สร้างเนี่ยนะ เรื่องพุทธคุณน่ะเราก็คงเป็นที่ทราบกันดีว่าพุทธคุณของเจ้าพ่อกวนอูเนี่ยก็คือท่านเป็นคนที่ซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมาแล้วก็ปกป้องคุ้มครองทำให้คนเกรงขามนะอันนั้นด้านพุทธคุณแต่ด้าน ทางหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยเหรียญที่เป็นรุ่นเนื้อทองแดงเนี่ยนะ สามารถ ปล่อยประจุไปทำลายเชื้อโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสโรคนู้นโรคนี้โรคโรคต่างๆเชื้อเชื้อเชื้อโรคที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆเนี่ยได้นะ อ่ามาทางด้านพุทธคุณอีกครั้งหนึ่งเหรียญที่สร้างรุ่นสองห้าหกสี่เนี่ย เป็นปีเลขสองห้าหกสี่เนี่ยตามหลักเลขศาสตร์ ถือว่าเป็นเลขสุภเคราะห์ เลขก๊กเศรษฐีมั่งมีเงินทอง เลขเนี่ยมันมีดาวลอยอยู่ดาวลอยดาวสอง สองคือดาวจันทร์นะครับห้าคือดาวพฤหัสดาววิชาการดาวจันทร์คือความสวยความงามความอ่อนหวานดาวพฤหัสคือดาวแห่งวิชาการหกคือดาวเงินทองสี่คือดาวคำพูด เหรียญรุ่นนี้นะครับสองห้าหกสี่ เลขมีพลังสองห้าหกสี่คือเลขที่มีเหรียญนี้ไว้แล้วเนี่ยจะทำให้เป็นคนที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ อุปถัมภ์ค้ำชู มีเงินมีทอง พูดจาแล้วได้เงินได้ทองมีวาจาเป็นทรัพย์ก๊กเศรษฐีครับมีไว้รุ่นนี้ได้ทั้งพุทธคุณและได้ทั้งหลักวิทยาศาสตร์ในการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บด้วยครับ ลองศึกษาค้นคว้าดูนะครับเรื่องของทองแดงผมแนะนำนะครับรีบหาสะสมไว้เลยครับ ดีมากเลย วันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ